ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะ ลูกค้าก็ชอบส่งฟรี เป็นพี่พี่ก็ชอบนะ เป็นใครก็ชอบนะ ส่งฟรีลูกค้าก็ถูกใจด้วย ชื่อกัญจนานะคะเจ้าของร้านคมกะปูค่ะ อยู่ศูนย์การค้าสาย3ขายบะหมี่เกี๊ยวค่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่ค่ะ เรามีความรู้สึกว่ากินอะไรแล้วมันไม่ถูกปากเราอะก็เลยบอกเฮียว่าเฮียเนี่ยขอตังค์หน่อยดิเอามาลงทุนทำตอนแรกไม่คิดว่าจะอยู่ได้นานขนาดนี้ ได้ผลตอบรับจากลูกค้าที่กินรสชาติเดียวกับเรา และถูกใจเราไงเราก็เลยอยู่ได้นาน เอกลักษณ์ของร้านหมูกรอบหมูแดงที่กรอบกรอบได้นานหมดทุกวันเลยค่ะขายหมดทุกวันเลยทำใหม่ทุกวันเลยค่ะ เกี๊ยวหมูที่ร้านทำเอง ตีเองทำเองปรุงเองห่อเองกับมือ เป็นเนื้อหมูที่ไม่ใช่เศษเนื้อ เป็นเนื้อสันแล้วเอามาบดสดใหม่ทุกวันไม่มีค้าง เกี๊ยวลูกใหญ่ด้วยนะคะ จริงใจใส่ใจตรงไปตรงมาลงมือทำเองตลอด LINE MAN เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ง่าย เข้าไปถึงง่าย สั่งง่าย ส่ง LINE MAN ดีนะ มาไวไปไว เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้ผู้ประกอบการได้เลือก เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะจากพ่อค้าแม่ค้า อีกอย่างคือของเขาเนี่ยดีด้วย ไม่มีการยกเลิกออเดอร์ ส่งเร็วได้เงินเร็ว